ที่มีญาณทัศนะที่บริสุทธิ์ ญาณทัศนะของเราบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่เศร้าหมอง พวกสาวกย่อมไม่รักษาเราโดยญาณทัศนะ และเราก็ไม่หวังการปกปิดญาณทัศนะ ของเราด้วยพระสาวก หลังจากที่พระองค์ได้แสดงความ บริสุทธิ์ด้วยพระองค์เองแล้ว หลังจากนั้นมา พระองค์ได้ทรง กำหนดให้เรา สาวกตรวจสอบความบริสุทธิ์ของพระองค์ด้วย หกวิธีด้วยกัน อย่างต่อไปไม่มีอีกท่านทั้งหลายจะได้รู้ เพื่อเป็นการสอนใจสกิดใจของตัวเอง หนึ่ง ให้ตรวจสอบดูว่าพฤติกรรมฝ่ายชั่วของพระพุทธเจ้า ทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ซึ่งตนได้ประสบมาด้วยตนเอง หรือได้ยินมาด้วยหู ตนเองจากบุคคลอื่น มีหรือไม่ สอง ให้ตรวจดูว่าพฤติกรรมที่ คละเคล้ากันไป ทั้งกรรมดีและกรรมชั่วของพระพุทธเจ้า ทางกายกรรมวจีกรรมหรือมโนกรรม ซึ่งตนได้ประสบมาด้วยตาตนเองหรือได้ยินมาด้วยหูตนเองจากบุคคลอื่นมีหรือไม่ สามให้ตรวจดูว่าพฤติกรรมบริสุทธิ์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมซึ่งตนได้ประสบมาด้วยตาตนเองหรือได้ยินได้ได้รู้ในหูของตนเองจากบุคคลอื่นมีหรือไม่ สี่ได้ตรวจดูว่าพฤติกรรมบริสุทธิ์นั้นของพระพุทธเจ้ามีระยะเวลายาวนานหรือระยะไม่นาน ซึ่งตนได้ประสบมาด้วยตาตนเองหรือได้ยินมาด้วยหูตนเองจากบุคคลอื่นมีหรือไม่ ห้า ให้ตรวจดูว่าในขณะที่พระพุทธเจ้า มีเกียรติยศมีชื่อเสียงเป็นที่ยกย่องมียศศักดิ์แล้ว โทษเสียหายบางอย่างมีหรือไม่ ซึ่งตนได้ประสบมาด้วยตนได้ตาของตนเองหรือได้ยิน ได้หูของตนเองจากบุคคลอื่นมีหรือไม่ หกให้ตรวจดูว่าพระพุทธเจ้าเหล่านี้ ไม่เป็นภัยต่อผู้อื่น ไม่ก่อภัยต่อผู้ใด เพราะความที่เป็นพระองค์สิ้นราคะแล้ว ปราศจากกาม เศษกามทั้งหลาย เพราะราคะสิ้นแล้ว หรือยังมีผู้ก่อเป็นผู้ก่อภัยต่อผู้อื่นอยู่ เพราะราคะยังมิสิ้นไป ยังมีการเสพกามทั้งหลายอยู่ เพราะราคะยังไม่สิ้นไป เมื่อพระพุทธองค์ได้ท้าทายเช่นนั้นแล้ว ทำให้พระสาวกต่างได้ สอบความบริสุทธิ์ของพระองค์และเมื่อไม่พบกรรมใดๆกรรมชั่วอื่นเลย ในทางตรงกันข้ามย่อมพบแต่ความบริสุทธิ์ จึงทำให้พระสาวกและพวกเราทั้งหลายเกิดมีความศรัทธายิ่งในพระบรมศาสดาของเราตลอดมา ที่จะหาศาสดาอื่นใดกล้า ท้าทายความบริสุทธิ์ของตนในที่ลับ และที่แจ้งอย่างนี้หาไม่ได้อีกแล้ว ในทางตรงกันข้ามกับเรา ที่ได้เห็นศาสดาที่ ห้ามสาวกสงสัยในคำสอน นี่เราต้อง ห้ามสงสัยในคำสอนขององค์พระศาสดานะ ห้าม สอนในการสงสัยที่ท่านสอนไว้ ที่เราได้ฟังเทศน์ฟังธรรม ได้ฟังการบรรยายก็ดี ต่างๆก็มาจากองค์พระศาสดา นะอย่าสงสัยในคำสอนของพระองค์ ถ้าใครขืนสงสัยก็บอกว่านั่นคือความชั่วเป็นบาป ในฐานะที่สงสัยในคำสอนของพระองค์มีผลทำให้ตกนรก ซึ่งตรงกันข้ามกับพระพุทธเจ้าของเรา ถ้าท้าทายพระสาวกพิสูจน์คำสั่งสอนบริสุทธิ์ของพระองค์นั้น